สาวอังกฤษค่ะเธอมาเที่ยวที่ประเทศไทยนะคะ แล้วก็ดันไปรู้สึกประทับใจค่ะ ตกหลุมรักหุ่นยนต์ค่ะ เป็นหุ่นยนต์นำทางในตึก True Digital Park นะคะ ก็ตกหลุมรักเอามากๆเลย รีวิวการทำงานเป็นคลิปสั้นๆนะคะ ให้ชาวโซเชียลเนี่ยได้ดูผ่านช่องของเธอนะคะ แล้วเห็นได้ชัดค่ะว่าหุ่นยนต์เนี่ยช่วยทำให้ชีวิตประจำวันของเธอน่ะง่ายยิ่งขึ้นค่ะ สะดวกสบายมากขึ้นด้วยเมื่ออยู่ในประเทศไทย โดยเธอใช้ตัวอักษรบรรยายในคลิปนะคะ บอกว่าคุณรู้ไหมว่ามีหุ่นยนต์ในประเทศไทย ชื่อคลิปนะคะ เธอก็เขียนว่าหุ่นยนต์ตัวน้อยในกรุงเทพนะคะ ก็เขียนชื่อคลิปเอาไว้แบบเอ็นดูเนาะ โดยเธอก็รีวิวข่าว รีวิวไปในขณะที่มือก็ถือข้าวต้มมัดไปด้วยนะ พูดไปด้วยกินไปด้วยนะ แปลออกมาได้นะคะว่าตอนนี้เนี่ยฉันอยู่ที่ห้าง True Digital Park ในกรุงเทพนะ และฉันก็เจอหุ่นยนต์ตัวเล็กๆ ที่เดินไปมารอบๆที่นี่ ฉันชอบมันมากเลยล่ะ มันสามารถพาคุณไปที่ต่างๆได้นะ เดี๋ยวดูนะ ฉันจะบอกให้มันพาฉันเนี่ยไปซื้อผักผลไม้ แล้วในหน้าจอค่ะ มันก็จะมีสีเขียวๆขึ้นนะคะ ที่หุ่นยนต์แสดงอยู่นะคะ มีตัวอักษรนะบนหน้าจอบอกว่าขอทางหน่อยค่ะกำลังไปที่สินค้าผักผลไม้ ซึ่งมันก็จะมีอยู่ช่วงหนึ่งคุณผู้ชม ไอ้ระหว่างที่หุ่นมันวิ่งไปเนี่ยนะมันมีจังหวะที่เกือบจะชนคนค่ะ แต่ว่าเบรกทันนะ แล้วก็หมุนตัวกลับด้วย โอ้โห เป็นจังหวะที่เลิศมากๆเลยนะ คนก็หลบ หุ่นก็หลบ จนสาวอังกฤษค่ะเขาชมว่าเขาทำได้ดีนะเนี่ย เกือบจะชนซะแล้ว แต่ในที่สุดนะคะ ก็พาหนุ่มสาวอังกฤษเขามาจนถึงโซนผักผลไม้ที่พวกเขาต้องการนะคะ แล้วหุ่นยนต์น้อยนะคะ ก็หันมาพูดกับคนนะ บอกว่าถึงจุดหมายแล้วค่ะอ่าพูดเป็นภาษาไทยด้วยนะ ทั้งสองคนก็หัวเราะอย่างดีใจไม่รู้แปลออกหรือเปล่าแหละ แต่ว่าก็กล่าวกับหุ่นยนต์เป็นภาษาไทยนะ บอกว่าโอ้ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณที่ใช้บริการค่ะ
Let's go.
หลังจากรีวิวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เธอก็กล่าวชมนะว่าแบบนี้แหละที่ทำให้กรุงเทพเนี่ยเป็นสถานที่ที่ดีที่สุดในโลก จริงๆแล้วเนี่ยที่ญี่ปุ่นก็อาจจะดีกว่านี้นิดหน่อยนะ แต่ว่าตอนนี้ที่ญี่ปุ่นมันซาซาไปแล้วล่ะเขาก็คงหมายถึงหุ่นยนต์นะคุณผู้ชม เนี่ยเทียบญี่ปุ่นเนาะเขาเทียบญี่ปุ่นว่าอาจจะดีกว่าเราเล็กน้อย อาจจะเป็นเพราะว่าเพิ่งมาอยู่ไทยแล้วเห็นไอ้เจ้าหุ่นยนต์ตัวนี้ตัวแรกหรือเปล่า จริงๆแล้วเรามีหุ่นยนต์หลายตัวค่ะ ไปดูคลิปกันคุณผู้ชม นี่นะเป็นหุ่นยนต์ที่เอาไว้เสิร์ฟอาหารในคาเฟ่ค่ะ เห็นแต่งตัวเป็นชุดซามูไรแบบนี้ไม่ใช่ร้านอาหารที่ประเทศญี่ปุ่นแต่อย่างใดค่ะเป็นร้านอาหารที่อยู่ย่านพระรามสามค่ะ น้องเป็นพนักงานเสิร์ฟก็จริงนะคะ แต่ว่า dance เพื่อความบันเทิงนะ เพื่อ entertain ไปด้วยได้ ปัจจุบันนี้นะคะ เราสามารถพบหุ่นยนต์เนี่ยเข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันนะคะ ของคนไทยเรามากขึ้นค่ะ หุ่นยนต์เหล่านี้นะถูกพัฒนาขึ้นมาเนี่ยสามารถปฏิบัติงานได้หลากหลายเลย แล้วพบเจอ ง่ายๆในหลายๆสถานที่นะคะ ถ้าชาวต่างชาติมาเนี่ยเรียกว่าเหยียบแผ่นดินไทยปุ๊บเจอหุ่นยนต์เลยล่ะค่ะ เหมือนอย่างในคลิปนี้คุณผู้ชม น้องเนี่ยเป็นหุ่นยนต์ทำความสะอาดประจำอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิค่ะ ความสามารถนี่เทียบเท่ากับการใช้รถยนต์ที่ไร้คนขับเลยนะ มีระบบนำทางที่แม่นยำค่ะ ตรวจจับสิ่งกีดขวางได้อย่างชาญฉลาด แล้วก็สามารถกวาดพื้นถูพื้นได้ในเวลาเดียวกันเลยนะ มีขั้นตอนการทำงานที่เป็นระบบขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้าค่ะ ซึ่งก็เป็นพลังงานสีเขียวนะคะ เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ อันนี้เนี่ยเขาออกแบบมาน่ารักสดใสค่ะ หน้าตาจิ้มลิ้มนะคะ รับแขกด้วยนะ รับนักท่องเที่ยวมากๆเลยนะคะ เอามาดูคอมเมนต์กันดีกว่านะคะ คอมเมนต์เขาบอกว่านักท่องเที่ยวทั่วไปเนี่ยไม่รู้เลยนะว่าเทคโนโลยีและคุณภาพชีวิตโดยรวมของประเทศไทยเราเนี่ยดีกว่าขนาดไหน นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมฉันถึงเลือกที่จะอยู่ที่นี่และไม่อยู่ที่อเมริกาอีกต่อไป อ่า นี่คอมเมนต์ชาวต่างชาติเนาะ ชาวต่างชาติอีกคนนึงบอกว่าแล้วคนที่อยู่ในประเทศตัวเองอ่ะไม่ยอมเดินทางก็ยังคิดว่าประเทศไทยเป็นประเทศโลกที่สามอยู่ นี่แหละค่ะคุณผู้ชมชาวต่างชาติเขาก็ตื่นตาตื่นใจกันไปนะ ส่วนคนไทยเราเห็นบ่อยๆ หลายคนก็ชินแล้วล่ะ เออ เห็นตามร้านอาหารตามโรงพยาบาลสถานที่ทั่วไป แต่ว่าสำหรับคนที่ไม่รู้นะ ว่าเจ้าน้องตัวนี้เจ้าน้องที่มันนำพาไปที่โลตัสอ่ะ มันทำอะไรนะคะ คอมเมนต์นะเขาบอกไว้แบบนี้เขาบอกเพิ่งรู้ว่าน้องเนี่ยนำทางได้ ครั้งแรกอ่ะตอนเราเห็นน้องเดินออกจากโลตัสนะ คิดในใจว่าเฮ้ยนางหลงทางแน่ๆเลย <laughs> เออเข้าใจคิดนะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะคุณผู้ชมที่ยืนยันคำพูดของชาวต่างชาติว่าประเทศไทยคือโลกแห่งอนาคต โดยเฉพาะการนำเอาหุ่นยนต์มาใช้แบบนี้ล่ะค่ะ